นี่ผมมาทดสอบนะครับ ความใสความคมชัดของเส้นเลน นะครับ ของแบรนด์ Discovery รุ่น SM นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของโรงงานเลยนะครับ โดยปกตินะฮะตัวนี้ 200 เมตรนะครับ ความคมชัดของเขา ตัวนี้ผมทดสอบในระยะถึง 300 เมตรนะครับ ตัวนี้เลนส์เขาจะใสแล้วก็คมมากเลยนะครับ เป็นเลนส์รุ่นใหม่นะครับ เป็นเลนส์แบบHD ใสคมชัดเลยนะนี่ผมทดสอบนะฮะ ประภาคารนะฮะเห็นเส้นไหมครับ เส้นของปูนนะครับ กระจกนะครับ นี่ระยะ 300 เมตรนะครับ อันนี้ผมปรับแค่ 4 เท่านะครับถ้าสมาชิกนะครับนะฮะ นะครับตัวนี้ปรับได้มากกว่านี้นะ นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ผมทดสอบในระยะประมาณสัก300 เมตรด้วยนะครับ เห็นไหมครับ 300 เมตรนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน 99 แคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับของโรงงาน แบรนด์ Discovery นะครับนะจะเป็นรุ่นของปีนะฮะ 2024 นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับท่านสมาชิกนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ สนใจก็ทักมานะครับนะฮะ โทรมาสอบถามได้นะครับ ID Line ทักมานะครับ หรือว่าท่านไหนมีเวลานะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมสินค้านะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ สองตัวนี้นะฮะท่านสมาชิกนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับ เส้นเรียงเหมือนกันนะครับ มีไฟสองสีสีเขียวกับสีแดง ปรับความเข้มได้ 5 ระดับเหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะฮะจะเป็นตัว 46 MS 46 นะฮะ คูณ 42 AOAC ตัวนี้นะฮะหนักอยู่ที่530 กรัมนะครับนะฮะความยาวของตัวกล้องอยู่ที่ 326 มิลลิเมตร นะครับ ตัวที่2นะจะเป็นตัว 32 นะครับ คูณ 42 AOAC ตัวนี้หนักอยู่ที่ 525 กรัมนะครับ ความยาวของตัวกล้องอยู่ที่ 315 มิลลิเมตร ตัวนี้นะฮะปรับหลาด้านหน้านะครับหลาเนี่ยประโยชน์คือช่วยปรับความคมชัดของกล้องนะฮะในระยะไกลๆนะครับ ปรับหลาหน้านะฮะ ตัวนี้ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณหน้า200หลานะครับนะฮะ เริ่มตั้งแต่10หลาถูกต่ำสุดก็ปรับได้ตั้งแต่10หลา ถึง200หลานะครับนะฮะ ตัวนี้ท่อเนี่ย25 มิล นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนอกนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำซ้ายขวา เวลาหมุนปรับก็ยกเหมือนกันนะฮะเนี่ยยกนะครับ ตัวนี้ปรับ set zero นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องเนี่ยไว้สำหรับเก็บลูกปืนนะฮะอย่างพวกลูก22นะฮะหรือว่า ลูกปืนอัดลมนะครับเบอร์2นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด1 2 3 6ช่องนะฮะ นะครับเก็บลูกปืน22หรือว่าลูกปืนอัดลมเบอร์2นะครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นช่องรางถ่านนะครับนะตัวกล้อง ตัวนี้เขาจะมี1 ถึง 5นะครับปรับความเข้มของแสงเนี่ย1 ถึง 5นะครับนะมีไฟ2สีเขียวแดง ตัวนี้ก็จะมีซีลยางนะครับตัวกล้องนี้กันน้ำได้ดีนะครับ ตัวนี้แต่ขยายก็เริ่มตั้งแต่4 ถึง 16 เท่านะครับ นะตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ นะสำหรับสมาชิกที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะเป็นตัวปรับความคมชัดนะครับ เนี่ยไปก็จะมีเสียวแดงนะครับที่เลนเขาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะที่เลนเขา นี่ครับ ตัวที่2นะครับ32นะครับ42 AOAC นะตัวนี้ก็ปรับหลาด้านหน้าเหมือนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่10หลาถึงไปถึง200หลานะครับ ท่อ25มิล นะครับปรับสูงต่ำซ้ายขวาปรับ set zero ตัวนี้เป็นช่องสำหรับเก็บลูกปืนนะฮะลูก22หรือว่า พวกลูกเบอร์2นะครับ ตัวนี้เป็นช่องรางถ่านนะครับนะฮะ อัตราขยายก็3 ถึง 12 เท่านะครับ ปรับความเข้มของแสงใน5ระดับ นะครับตัวนี้เป็น ปรับเลนส์ตานะครับนะฮะ สำหรับสมาชิกที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายยาวนะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับความคมชัดของภาพนะครับ เส้นเลนเขา เส้นเลนเขาใสมากเลยนะ ของแบรนด์นี่เขาใสอยู่นะครับเส้นเลนครับนี่นะใสมาก เนี่ย นี่ครับเส้นเลนเขานะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะครับท่านสมาชิกนะครับ ก็จะมีฝาเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ ทั้งสองตัวนะฮะ นี่ครับ เนี่ยฝาเปิดปิดด้านหลังนะทั้งคู่เลยนะครับ นะครับ นะฝาเปิดปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี ท่อเก็บเสียงนะครับทั้งคู่เนี่ยมีท่อเก็บเสียงนะฮะ เนี่ยท่อเก็บเสียงนะครับ นะฮะไม่ใช่โทษทีครับเป็นท่อบังแสงนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งคู่จะมีท่อบังแสงแถมให้นะครับ ไว้ใช้งานในที่สว่างสว่างหรือที่กลางแดดจัดๆนะฮะ ทั้งสองตัวจะมีท่อบังแสงให้นะครับแล้วก็จะมี ขานะครับอย่างดีนะครับ เป็นแบบสมอนะ น็อตคู่นะครับนะแข็งแรงหนึ่งคู่ ก็แกล้งมานะสูงต่ำกว้างแคบนะครับทางร้านจัดให้นะครับ แล้วก็จะมี ระดับน้ำนะครับ สำหรับไปตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับท่านสมาชิกนะครับ ฐานเนี่ย เป็นฐานของแบรนด์ Panasonic ใช้แค่หนึ่งก้อนนะครับแถม2ก้อนนะครับ2ก้อนนี่ก็ใช้ได้หลายปีเลยนะครับฐานนะครับถ้าไปซื้อก็ก้อนละ50 บาทนะครับ2ก้อน100นึงนะครับ แล้วก็จะมี ผ้า โบชัวเขานะฮะทั้งคู่นะครับ นะครับ หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆไขควงนะไว้ปรับ ไม่หมุนตรงนี้นะฮะนี่เวลาปรับ set zero นะครับ ไว้คลายฝาครอบนี่นะนี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งเหมือนกันนะของแถมก็เหมือนกันเลยนะครับ จะมีผ้านะครับพร้อมคู่มือโบชัวเขา ผ้าแท้นะครับ เนี่ยเราจะ ปั๊มโลโก้ ของ Discovery แล้วก็ไขควงนะฮะ ตัวนี้ไว้คลายน็อตเนี่ยไว้คลายน็อตด้านบน นะ สำหรับปรับ zero นะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย แล้วก็จะมีไฟฉายนี่ แถมไฟฉายแรงสูงให้นะครับ สว่างสว่างพร้อมสายชาร์จถ่านในกล่องนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายแรงสูงนะครับนะฮะ นี่ด้านหลังเป็นแม่เหล็กนะครับ ที่ปากกา L 1ตัวนะฮะ ตัวนี้จะมีไฟ5 step เหมาะสำหรับพกพาเข้าป่าหรือว่าติดรถนะครับนี่ เดินทางท่องเที่ยวนะฮะติดรถได้เลยครับนี่ สว่างมากนะครับชาร์จทีก็อยู่ได้หลายชั่วโมงนะครับ มีกิ๊บเหน็บนะฮะด้วยนะครับนี่เหน็บเข็มขัด ไฟก็มี5 step สว่างมากสว่างน้อยกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับเนี่ย ไฟฉายอย่างดีแถมให้หนึ่งตัวนะครับนะฮะ สำหรับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะครับ สินค้านะครับซื้อไปนะครับไม่ตรงปกนะครับ ทางร้านยินดีรับคืนภายใน7วันนะครับนะแต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมๆเลยนะครับนะอุปกรณ์กลับมาให้ครบ นะครับคืนให้เต็ม 100% เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับท่านสมาชิกนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับตัว SM 46 คูณ 42 A OAC ราคาก็อยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นรุ่น SM 32 คูณ 42 AOAC นะครับ ตัวนี้นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ สำหรับ สินค้านะครับโอนเงินก่อนส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางเพิ่ม100 บาทนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ